แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 27 พฤศจิกายน 2567 มาแล้วข่าวดีสำหรับกลุ่มนี้ได้รับเงินเพิ่มเป็น 1,000 บาทนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 โชคดีรับปีใหม่ รับเงินสงเคราะห์บุตรเพิ่ม 1,000 บาท ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเพิ่มจาก 800 บาทเป็น 1,000 บาท คลิปนี้มาดูเงื่อนไขวันที่จะได้รับเงิน แล้วใครจะได้รับสิทธิ์นี้ ช่องทางยื่นคำขอรับประโยชน์ทดแทน จากสำนักงานประกันสังคม โดยจะจ่ายเงินในปีใหม่เริ่มมกราคม 2568 เงินจะเข้าอัตโนมัตินะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ แจ้งสิทธิประกันสังคมปี 2567 ล่าสุด ข่าวดีผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 ล่าสุดสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ได้เปิดเผยการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 ซึ่งมีบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์ จากเดิม 800 บาทเป็นเดือนละ 1,000 บาท ซึ่งได้ปรับอัตราเหมาจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรเป็นอัตรา 1,000 บาท ต่อเดือนต่อบุตร 1 คนสำหรับบุตรที่มีอายุไม่เกิน 6 ปี และได้สิทธิ์คราวละไม่เกิน 3 คนนะคะ โดยรายละเอียดเพิ่มเติมมีดังนี้นะคะ 1 กรณีผู้ประกันตนได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดิมอยู่แล้ว เมื่อกฎกระทรวงมีผลใช้บังคับ สำนักงานประกันสังคมจะปรับเงินสงเคราะห์บุตรของเดือนมกราคม 2568 เป็น 1,000 บาทโดยอัตโนมัติ 2 กรณีผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์กรณีสงเคราะห์บุตรใหม่ ต้องยื่นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน กับสำนักงานประกันสังคม โดยสำนักงานจะจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรของเดือนมกราคม 2568 เป็น 1,000 บาท ให้โดยอัตโนมัติเช่นกันนะคะ โดยผู้ประกันตนสามารถยื่นคำขอรับประโยชน์ทดแทนได้ภายใน 2 ปี ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประกันสังคม ก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคม www.sso.go.th และหากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาทุกแห่งหรือที่สายด่วน 1506 นะคะ ข่าวดีสำหรับ 2 กลุ่มนี้ผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 รับเงินสงเคราะห์บุตรเพิ่มเป็น 1,000 บาท โชคดีรับปีใหม่เริ่มจ่ายมกราคม 2568 อัปเดต 27 พฤศจิกายน 2567